สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Bao rin นะครับ กับบรรยากาศถนนหนทางนะครับ เริ่มจากถนนพระรามที่สอง แถวโลตัสพระรามสองนะครับ วันนี้จะไปวงแหวนกาญจนาภิเษก ไปทางบางแคนะครับ แล้วก็จะไป ออกเพชรเกษม ไปหนองแขม วันนี้จะ เก็บบรรยากาศถนนนะครับ ให้พี่น้องดูกันอีกครั้งหนึ่ง ก็คือถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ที่เขาทำเทคอนกรีตใหม่นะ เสร็จแล้วนะครับ วันนี้จะไป เก็บบรรยากาศให้พี่น้องดูกันนะครับ สมุทรสาครนะครับ ไปทางโน้นนะครับ สะพานอยู่ จุดกลับรถนะครับ ตรงนี้ มาทางนี้ก็จะไปวงแหวนนะครับ บางแค ซ้ายสุดก็เข้าทางด่วน วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ วันเสาร์นะครับ พูดผิด วันนี้วันเสาร์ อันนี้เป็นบรรยากาศของ ด่านนะครับ ด่านบางขุนเทียน ต่างระดับบางขุนเทียนนะครับ วงแหวนกาญจนาภิเษกตัดกับถนนพระรามที่สอง สะพานตัวนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ สะพานตัวสูงๆนี้นะ ขึ้นมาจากทางบางกะดี แสมดำนะครับ วนขวาไป เข้าทางด่วนนะ อันนี้คือถนนกาญจนาภิเษกนะครับ จากต่างระดับบางขุนเทียนนะครับ มุ่งหน้าไปทาง บางแคปิ่นเกล้า บางใหญ่บางบัวทองบางปะอินนะครับ เป็นการปรับผิวจราจรนะครับเทคอนกรีตใหม่ น่าจะเสร็จแล้วนะครับวันนี้จะ พาพี่น้องดูนะครับ อันนี้เป็นเส้นทางที่เราใช้ออกต่างจังหวัดนะครับไม่ว่าจะไปทางภาคอีสานนะครับ ภาคกลาง ตอนบนภาคเหนือตอนล่างนะครับภาคเหนือ ไป สระบุรีนะครับอยุธยาสระบุรี หรือว่าไปทางสุพรรณนะครับ นี่ครับโอ้โห โอ้โห เลนขวาสุดนี่เขา ตีเป็นเส้นทึบเลยนะ ขวาสุดนะครับ ผมนึกว่าจะให้เป็นเลนสำหรับรถวิ่ง นี่เขาตีเส้นทึบไปเลยนะ เลนขวานะครับ เขาจะทำเป็นช่องทางพิเศษหรือเปล่านะครับหรือว่ายังไงนะครับไม่แน่ใจ กว้างนะครับ เลนขวานี่ ตีเส้นสีเหลืองไว้นะครับสีเหลืองส้มนะครับ ก็ทำเสร็จแล้วนะครับนี่ วิ่งกันแบบสบายๆนะครับนิ่มๆกันเลยนะ รถก็วิ่งกันสะดวกนะครับ อพอก่อสร้างเสร็จแล้ว ถึงรถจะเยอะแต่ก็ไม่มีการติดนะครับก็วิ่งกันสบายๆไปเลย ทั้งสองฝั่งน่าจะเสร็จแล้วนะก็อาจจะเหลือ นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าการเทคอนกรีตนี่ เสร็จแล้วนะครับ จากบางขุนเทียนนะครับถนนพระรามสองบางขุนเทียน ตอนนี้อยู่กาญจนาภิเษกนะครับ ถนนเส้นนี้ไปสิ้นสุดที่บางปะอินนะ ถนนวงแหวนรอบนอกฝั่งตะวันตกนะครับ สำหรับพี่น้อง หลายๆท่านนะครับที่ จะใช้เส้นทางนี้ออกต่างจังหวัดในช่วงเทศกาลนะครับหรือว่า วันช่วงวันธรรมดาก็ใช้เส้นนี้นะครับ กลับบ้านต่างจังหวัดนะครับผมก็ใช้เส้นนี้ประจำ ถือว่าวิ่งแบบไม่ต้องเร็วมากนะครับไม่ต้อง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับตรงอย่างเดียว ไปถึงพหลโยธินเลยนะครับไปออกสระบุรีเลย รู้สึกจะมีฝนนะครับฝนลงเม็ดปล่อยๆ สะพานนี้ก็มาจากถนนกัลปพฤกษ์นะครับนี่ อันนี้ก็เป็นสะพานยูเทิร์น วันเสาร์นะครับ วันเสาร์นี่รถเยอะนะปกติแล้วช่วงบ่ายๆรถจะเยอะนะครับ รถบรรทุก สิบล้อนะครับรถพ่วงนี่ เขายังทำงานอยู่นะวันเสาร์ เป็นถนนที่กว้างมากเลยนะครับถนนกาญจนาภิเษก มีทางคู่ขนานนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะ ตอนนี้ผมก็วิ่งอยู่ช่องทางด่วนด้านในนะ ส่วนทางคู่ขนานก็ ก็วิ่งกันสบายนะครับ ดูรถดูถนนนะครับกับช่อง Bao rin นะ ดูการใช้รถนะครับใช้ถนนในกรุงเทพมหานครนะครับ สำหรับใครที่ ขับบ่อยๆขับ ชินแล้วนะครับก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะ ไปกันแบบสบายๆ สำหรับมือใหม่ หรือว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับนานๆมาทีก็ เจอรถเยอะๆก็อาจจะ กลัวๆหน่อยนะครับ ผมจะออกทางคู่ขนานนะครับ ไปทาง ไปออกเพชรเกษมไปทางหนองแขมนะ สำหรับ ปิ่นเกล้านะครับปิ่นเกล้า บางบัวทองบางใหญ่บางปะอินก็ตรงไปนะครับสุพรรณบุรีก็ตรงไป ตรงนี้เขาลาดยางใหม่ด้วยนะครับนี่ ลาดยางใหม่ยังไม่ได้ตีเส้นนะครับ รถสองแถวนะครับรถสองแถว รับจ้างรถสองแถวโดยสารนะ ลาดยางใหม่ตลอดเลยนะครับสำหรับถนนใน ประเทศไทยนะครับใน บ้านเรา จะไม่ปล่อยให้ถนนชำรุดนะครับ จุดไหนมีจุดไหนที่ชำรุดเสียหายเขาก็จะมี เจ้าหน้าที่นะครับคอยขับรถ ของกรมทางหลวงนะครับคอยตรวจ คอยสำรวจอยู่ตลอดนะครับ จุดไหนที่เป็นหลุมเป็นบ่อเป็น รอยแตกรอยร้าวนะครับเขาก็จะ ซ่อมแซมนะ แต่ถ้ามันเป็นเยอะเขาก็จะลาดยางใหม่เลย ตอนนี้รถติดนะครับ ติด ตรง ทางออกเพชรเกษมนะ ทาง ด้านช่องทางด่วนก็วิ่งกันสบายเลยนะครับ ตรงนี้มันเป็นทางออกนะครับออกเพชรเกษมไป หนองแขมไปบางแคนะครับ ป้ายเขาก็เขียนไว้ว่าไป นครปฐม ออกซ้ายนะครับไปท่าพระ เลี้ยวขวานะครับจุดกลับรถก็ขวาสุด ตรงนี้ก็ลาดยางใหม่เหมือนกันนะครับ รถที่อยู่เลนซ้ายนี่ก็ไปออกเพชรเกษมเหมือนกันนะครับมันมีช่องทางให้ออกนะแต่ว่าเป็นช่องเดียวนะครับ เรามาทางนี้ เราไปรอสัญญาณไฟแดงดีกว่านะครับน่าจะเร็วกว่านะ ตรงนี้เขาก็ลาดยางใหม่หมดเลยนะเนี่ย ยังแต่ว่ายังไม่ได้ตีเส้นนะครับ นี่ตรงตรงนี้เป็น อ่าเป็นสะพานทางวนขึ้นไปกาญจนาภิเษกนะครับมี ต้นไม้นะครับนี่ เขียว สบายตาเลยนะครับนี่ ต้นไม้ใหญ่นะ ต้นดอกทองอุไรก็มี ข้างหน้าเป็นไฟแดงนะครับ เลี้ยวขวานี่ไปเดอะมอลล์บางแค นะครับ เลี้ยวซ้ายไปหนองแขม อ้อมน้อยอ้อมใหญ่ นครปฐมนะครับ นี่ ฝั่งซ้ายก็มีอีกเลนหนึ่งนะครับเป็น เป็นถนนวิ่งสวนนะครับฝั่งซ้าย บรรยากาศสบายๆนะครับวันนี้วันเสาร์ เสาร์ที่สามสิบเอ็ดนะ สิงหาคมนะครับสิ้นเดือนพอดีเลยนะวันนี้ ครับตอนนี้ก็ไฟเขียวแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่าดูแล้วก็ไม่ผ่านนะครับ แดงซะแล้วนะครับนี่ โอ้ติดยาวเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันอีกนะครับในคลิปต่อไป กับบรรยากาศถนนหนทางนะครับ ในกรุงเทพมหานครนะครับกับช่อง Bao rin วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ